สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษจับมือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษฝึกอบรมอาชีพเพิ่มทักษะให้แก่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ ชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร และกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดหนองสองห้อง บ้านหนองสวง ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายคมสังวงศ์ นายอำเภอเมืองศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือสาขา การแปรรูปเนื้อสัตว์และการตลาดออนไลน์ สามสิบ ชั่วโมงโดยมีนายศักดิ์ชัยพรหมนิกร หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกณัฐกิจเจริญเกษสุวรรณ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ นายธนวัฒน์แก้วกล้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองครก ส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน วิทยากร แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้การต้อนรับ ทั้งนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ ได้รับการจัดสรรงบประมาณฝึกอบรม ตามโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือสาขาการแปรรูปเนื้อสัตว์ และการตลาดออนไลน์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกอบรมอาชีพเพิ่มทักษะให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และพัฒนาศักยภาพให้เป็นกำลังแรงงานตามความต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน พร้อมมอบเครื่องมือประกอบอาชีพมูลค่า สี่พัน บาท สำหรับผู้สำเร็จการฝึกอบรมโครงการดังกล่าว ซึ่งการฝึกอบรมครั้งนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ ได้บูรณาการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองครก และอำเภอเมืองศรีสะเกษ ในการจัดหากลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฝึกอบรมโดยได้เริ่มดำเนินการระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลาการฝึก สามสิบ ชั่วโมง ห้า วัน ซึ่งการฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และประกอบอาชีพด้านการทำอาหารและการแปรรูปเนื้อสัตว์ ซึ่งทุกคนมีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่น ที่จะนำความรู้ด้านการแปรรูปเนื้อสัตว์ และการตลาดออนไลน์เพื่อไปประกอบเป็นอาชีพเสริม หรืออาชีพหลักสร้างรายได้ให้กับตนเอง สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พันตำรวจเอกณัฐกิจเจริญเกศสุวรรณ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า การจัดโครงการในวันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นอบต.หนองครก ชุมชน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อน ทำให้โครงการเหล่านี้ดำเนินไปได้ด้วยดีโดยจุดเริ่มต้นโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ของสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ และได้น้องๆที่เป็นผู้สมัครใจที่จะเข้าสู่ขบวนการบำบัด และในส่วนของโครงการวันนี้ เป็นในส่วนของการส่งต่อความยั่งยืน ซึ่งต้องการสร้างโอกาสให้น้องๆที่เกี่ยวข้อง ได้มีเส้นทางต่อไปในสังคมที่ดี สามารถสร้างและดูแลตัวเองได้ในอนาคตและเราก็ได้รับการประสานความร่วมมือด้วยดีจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ ที่ได้เข้ามาดูแลในเรื่องของการฝึกอบรมเกี่ยวกับการประกอบอาชีพในอนาคต และต้องขอขอบคุณทางสถาบันที่ได้นำโครงการดีๆแบบนี้มามอบให้กับทางน้องๆชุมชนและหมู่บ้านที่ได้เข้าร่วม เพราะเราไม่ได้มีการปิดกั้น และที่สำคัญโครงการในวันนี้เราได้เชฟฝีมือดีมากความสามารถที่จะมาให้ความรู้รวมถึงสอนวิธีการทำ โดยจะใช้ระยะเวลา ห้า วันในการฝึกอบรม อีกทั้งยังเป็นการทำให้ทางชุมชนได้มีโอกาสที่ดี นอกจากนี้ไม่เพียงแต่การฝึกอบรมเท่านั้น ผู้เข้าร่วมโครงการยังจะได้ความรู้ในเรื่องของการตลาดอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์หรือออฟไลน์ ไม่ใช่ว่าจะเรียนทำเฉยๆ แต่เราจะได้เรียนรู้ช่องทางที่จะไปค้าขายด้วย และจะต้องหาช่องทางในการขายให้ได้ด้วย เพื่อที่จะสามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและชุมชนได้ในอนาคตต่อไปค่ะ